ครับ นี่ก็มาพามาดู เล้าไก่ ที่เราจะสร้างใหม่ นี่ตรงนี้แน่นมาก นี่ขยับไม่ไปเลยแน่น เพราะว่าตรงนี้ใส่ปูนเยอะ ตรงนี้ก็แน่น เพราะว่ามันเป็นปูน ชุดแรกนะที่เราผสมอ่ะ มันก็เลยแน่น ปูนก็ล้นๆมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยมันก็จะมีร่องห่างห่างอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราก็ ใส่ตะข่ายใส่อะไรทับแม่งปล่อยแม่มันใช้ได้ ใส่ไม้ไปหมดทุกอันแล้ว มาดูการใส่ ตะข่ายพลาสติกกับมุ้งกัน ว่าจะใส่แบบไหน อ่ะ ตะข่ายพลาสติก ด้านบนเลยเริ่มจากตรงเนี้ย สมมติในมือนี่คือตะข่ายนะ ก็จะแปะอยู่ประมาณช่วงเนี้ย ให้มันเลยมาหน่อยนึง เลยไปแบบปิดตรงนู้นด้วยอ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะมัดลวดมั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 ดให้มันเท่ากันเสมอกัน มันจะมีตารางช่องของช่องตารางของตะข่ายใช่ไหมเราก็จะเล็งช่องนั้นยาวๆไปเลย เล็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงไหนที่มันติดตรงนี้เราก็จะตัด เสร็จแล้วแล้วก็เอาขึ้นไปข้างบน เข้าใจไหม เนี่ยติดจากตรงนี้ก่อนตะข่าย ส่วนมุ้ง ก็จะลากเข้าไปผ่านตะข่าย เข้าไปถึงตรงนู้นเลย ถึงเหล็กตัวเนี้ย เหล็กตัวเนี้ย มันจะมีเหล็กตัวนี้ใส่ตะข่ายใช่ไหม ส่วนเหล็กตัวที่ติดกับหลังคาตัวนู้นจะผูกมุ้ง เพื่อกันยุง ถ้าเกิดเราผูกมุ้งที่ตัวเนี้ย มันจะมีช่องว่าง ถ้าเราใส่ไปถึงเหล็กข้างในอ่ะ มันก็จะไม่มีช่องว่างเลย ตรงนี้ก็จะเหมือนกันแหละ ก็จะยัดมันให้มันไม่ให้มีช่องว่าง ให้มันแน่น ปิดหมด ส่วนข้างล่าง ก็ เอาตะปูตีตรงนี้ไง ล็อกตรงนี้ ตะข่ายนะ ส่วนมุ้งก็จะพับ เสร็จแล้วก็จะตีปิดนี่ปิดนี่ แล้วมุ้งก็จะย้อยลงมานิดนึงเพื่อปิดร่องปิดรูตรงนี้ ย้อยลงมาสักเท่านี้ มันก็พับก่อนนะให้มันย้อยลงมาเท่านี้ แล้วก็ตีปิดไปเรื่อยๆ น่าจะใช้ได้แหละแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ปูนไม่แน่น เนี่ยตรงนี้แน่นเลย เนี่ยอันนี้แน่นท่อนเนี้ย ช่องนี้แน่น ช่องนี้ก็แน่น เนี่ยมันจะมาเริ่มหลวมช่อง ช่องนี้ยังแน่นอยู่ ช่องนี้ก็ยังพอได้ แต่ก็ไม่ถึงกับแน่นมาก ยังขยับได้หน่อยๆ แต่ไม่อยากดึงเพราะมันดึงขึ้นไม่ ก็ไม่ออกแล้วอ่ะ ก็แน่นอยู่ อันนี้น่ะหลวม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยหลุดออกมาเลยเห็นไหม เนี่ยหลุดออกมาแล้ว เป็นเพราะว่าปูนไม่ดีไอ้เหี้ยกูผสมปูนไม่ดี แตกร่วนหมดแล้วเนี่ย ใส่ทรายเยอะ นะ สรุปก็คือกาก ต้องแงะปูนออกอีก กูจะออกยังไงวะ ต้องมาคุยปูนออก นี่ก็หลวมเนี่ย เนี่ยด้านแผงเนี้ยแผงหนึ่งที่จะต้องซ่อมใหม่ แผงนี้แผงใหญ่อีกแผงหนึ่ง เพราะนี่มันก็หลุด นี่ด้วยหลุดทั้งหมดเลยนี่ก็หลุด เนี่ย อันเล็กนี่ก็หลุด ต้องมาซ่อมใหม่ ด้านนี้ก็แน่นนะแต่ดึงหลุดเนี่ย โอ้ตรงนี้ไม่หลุดเว้ยตรงนี้แน่นเว้ย ก็พยายามจะซ่อมมันให้มันดูดีไปเลย ไหนก็ทำแล้ว นี่ด้วย ดึงไม่หลุดนะแต่ว่ามันโยก ด้านนี้แน่นช่องนี้จะให้ลูกออก เนี่ยแน่นเลย ช่องนี้ ตั้งใจทำเลย มันจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำทุกช่องนั่นแหละ แต่ช่องนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นช่องที่ลูกจะต้องกระโดดออกต้องเหยียบบ่อยๆก็อยากให้มันแน่นมาก นี่ก็แน่นใช้ได้ เนี่ยแน่นหมดที่เหลือตรงนี้แน่นหมด นี่ตรงนี้ก็คอนๆหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ ดึงไม่ออกนี่ก็แน่นดึงไม่ออก ช่องสุดท้ายอันนี้เอาปูนกอกไปครึ่งเอาทรายกอกไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยหยอดปูนที่หลัง เนี่ยมันก็จะประมาณงอกแงกงอกแงกหน่อย แต่มันก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ อันเนี้ยปูน มันเหลือเมื่อวานวันนั้นเลยมาเทอย่างเงี้ย มันไม่มีปูนเลยเหี้ยมันมีแต่ทรายเห็นไหมเนี่ย มันมีแต่ทรายเว้ย มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าจะซื้อปูนมาใส่ใหม่ เททับมันอีก เททับมัน <sighs> โอเค ก็ไม่มีแล้วละจบ บ๊ายบาย